ก็เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนเราจะกลับนะคะ เราก็แวะมาหาป้าเต็นที่เวียววังเยี่ยมนะคะเนาะเราก็มาจาก
ทุกคนจำคลิปที่แอนมาวังเยี่ยมครั้งแรกได้ไหมคะตอนนั้นบ้านภาษายังไม่เสร็จตอนนี้
กุดเรือคำนะคะ โอ้โหบ้านภาษาใหญ่มาก
เสร็จแล้วหลังใหญ่มาก
สุดยอด
ตามมาตามมาเข้าห้องน้
ใครมาบัดนี้คือว่าถูกบาดนี้
เอาเรามาถูกอยู่แล้วภาษาใช่
บ่ คือคือทำท่าโทรถามป้าแตนแด้
มาถูกทุกที่ แอดมินตามมาทุกที่เลยนะคะ
ยังไงก็ไม่หลงนะ
บ่บ่ลงบ่
ไปถูกทุกที่
บางลูกพากันกินยังทันได้เก็บอยู่
เออนี่ พื้นอันเนี้ยสวยนะ
อืม
มาดูเป็น reference
มาไม่ใช้ว่าเลยวะ
มาจากกุดเรือคำ
ฮะ
เขาบอกว่าซาบูเป็นเหตุจะได้ก็มาเอา
ทราบเป็นเหตุ อ่าคือว่าเราไม่เอา
มา
อ่าน
ไม่มาเอาเมื่อไหร่ยังเอาหรอวะ
เอ้อ
คำเรื่องกินละเรื่องใหญ่เลยแมันบ่
ใช่
ใช่ค่ะ เรื่องใหญ่มาก
นี่แอดมินตาม
อยู่
ขายหมด
ถึงที่
ที่ไหนเราก็ต้องตาม
โปรแล้วนะคะปังๆ
ฮะ
หมดแล
ปัง้ปังหมดแล้วโอ้โห
ว หมดภายใน 20 นาที
ใช่
โอ
ล้อเล่นหนึ่ง้ชั่วโมงไลฟ์ให้โอกาสยูทูบเบอร์
หนึ่งชั่วโมง
ให้ป้าทายว่าใครเป็นคนขายได้อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งบอกว่าลุงพันธ์อ่ะ
คนที่ทำท่าอย่างเงี้ย
นี่ โอ
โทรมาก็ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์เออก็ก็สุดยอดนะเพราะว่า
้ นาน
แกสุดยอดมาก
ลุงลุงพันธุ์ใช่
แกทุ่มมากนี่
ทุ่มเทมากจริงได้จริงๆ
ลงทุนจนบ่ใส่แว่นตาเนาะ
อ่าแอดมินแอดมินชมลุงพันธ์แบบขนลุกเลยค่ะทุกคน
แมน
ลุงพันธุ์กับช่างพงนะคะ รอบนี้
เพราะว่าลุงพันธุ์ลุงพันธุ์ช่างพงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่างพงมันไม่ได้ก่อปูนเลยบอก
ช่างช่างพลมาช่างพงมาทีหลัง
มาที่ละ
อ๋อ
ก็ได้
อืม
บึมบั่มบึมบั่มกันเลยนะ
ก็ได้ทั้งโปรฮักนะวังเยี่ยมแล้วก็โปรอ่า
ขอ
เที่ยว
ไปเข้าห้องน้ำ
เที่ยว
ได้เลยได้เลย
เที่ยวกันแอดวังเยี่ยม
อ่า เที่ยวกันวังเยี่ยมนะคะ
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ตรงไปเลยทะลุไปเลย
ได้ได้ทั้ง สองโปรเลยนะคะ ก็ขาย
ทะลุประตูตำตึ้งโลด
ได้
อันนี้อันนี้มานี่จะมามาไปให้ปลามาอะไรนะ มามาลุมหม้อเหรอ
มารู้บอก
ฮะ
พาพี่แอนมาเข้าห้องน้ำ
แม่มาเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำ ห้องน้ำ
ห้องน้
เขาหอดห่วงห้องน้ำมันก็ตาละลาละ
ห้องน้ำห้องน้
ห้องน้ำ
ลากว่ะ
แมนบ้าจริง
คือตา
ฮะ
ไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำจริง
กังวล
มีอะไร
ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกลักนะเนี่ย
นี่วะ ฮะ
อะไร
เลิกลักนะ
เดี๋ยว มันห้องน้ำมันยังมันคือคิวหน้าคิวหลังมันก็ยึกเข้าหากันอยู่
อ่า เลิกลักแล้วหนึ่ง
ห้องน้ำจริงห้องน้ำ
ถ้าถามจริงมาลุมมอนมันคืออะไร
ก็ชาบู
ชาบ
โอ้ยมาหอบบางเย็นมาถามหาซาบูอยู่ก็จะไปหานางกินนางไหด้านนั่นนะช่องรูปไม่เบิ่งอีกนะเออ
ู รอบก่อน
กินแบบมีความสุข
ยังมีความสุข
ทั้งกินทั้งร้อง
ทั้งกินทั้งร้อง
เหมือนเหมือนมีความสุขมาก
ใช่
เนี่ยตัวการนี่นี่นี่
ร้อง ไปหาเขาห้องน้ำให้เรียบร้อยเดินทางไกล
ข้างนอกก็มี
ข้างนอกก็มีข้างในก็มีเด้อห้องน้ำมาเด้อ
ตามสบายเลย
บ้านภาษาหลังใหญ่มาก
อ่าเห็นไหม
ยังไม่เคยมาสักที
นี่แหละบ้านภาษา
ถือว่าเก่งนะไม่หลงเลย
สุดยอด
ไม่หลงเลย
ไม่หลงไม่หลง
อันนี้ไพ่ซองโล่ให้นะไม่หลงไม่หลงมาไม่มันมันแอบแฝง
ไม่ต้องพึ่งสิริเลยใช่ไหม
มันมันนอนรับหรือเปล่าคนนั้น
ฮะ
ไหนนะมีไหม
เอาเสียนุอะไร
บ่รับ
ชิเลอ
รับ
นี่นะคะ ก็ก่อนกลับก็มาลาป้าแตนก่อน
บ่าวนุก็
แล้วก็มาแจ้งข่าวดี
แจ้งข่าวดีพร้อม
ใช่
เออ
เอ้
ขายหมดเกลี้ยง
ใช่ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะเนาะที่
ตีแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ
อุดหนุนนะคะ
ขอบคุณดังๆขอบคุณดังๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก ๆค่ะ
นะคะ FC แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะที่ช่วยนะคะ
ใช่
อืมทำให้แอดมินเลิกงานไว
อุดหนุนผลิตภัณฑ์
ใช่
ไม่ไหวเลยนะคะ
ไม่ไวเลย
ไม่ไหวเลย
กว่าจะถึงนะคะ
วันนี้ตื่นเช้ามากนะป้า
ตื่นเช้ามาก
ใช่
อืม
กว่าจะมาถึงนี่กี่ชั่วโมง
หัวเกือบแตกนะ
สองชั่วโมงกว่าสามแหละ
รับเกือบสามชั่วโมง
รับมานำรวจแล้วหัวเกือบแตก
เกือบสามชั่วโมง
ใช่ แวะเพราะว่าแวะกินข้าวด้วย
อืมเพราะ
ใช่ไป
ไม่กินข้าวด้วย
แวะกินข้าวครึ่งชั่วโมง ก็เลยนาน
หัวเกือบแตกมาเช้า
อันนั้นน่ะพลขับ
แม่นปะ
รับ
หรือว่าพลขับหรือว่าพลซ้อนอันนั้นน่ะ
ทั้งซ้อนทั้งขับ
พลพลละพลละขับ
พลขับ
อันนี้อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันผัวประท้วงว่าส่งผมสีผมมันก็เปลี่ยนดูเถอะฮะ
มันว่ามันว่าอยู่ว่าเหิงเขาเลยยังยอมกลับ
เอ้ยกะว่ายังสีเขียวสีน้ำตาลแล้วสีดำมันงามเลยเด้ออันนี้โอ้ยอัน
เอาก็
มันยอมมันตกแล้วเขายังเหลือจงผมยาวอยู่เนี่ยเดี๋ยวรอผลิตภัณฑ์มา
นี้ก็ได้ อืม มันว่า ผมมันหายใจบ่ทันแล้วเปลี่ยนสีอันอาทิตย์ละเทือเอาโลดแหมสามมือเปลี่ยนสีแอดมิน
จงผมยาวหรือจงผมสั้น
ขนาดวันนี้เขาใส่หมวกเฉยๆเขาก็ยังจำไม่ได้
แอดมินแต่ละคน
FC นะ
บอกโอ้
หน้าเหมือนกันขนาดนั้นบ่ป้า
ย
เออเอสแนนผมว่าใส่หมวกก็จำไม่ได้ หรือว่าเขาเบ่งวะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเบิ่งประธานเซียวนุ่งให้ยังอยู่เอามาหอดหอดหอดแปด
นี่
เฮ็ดหยังมันก็ลี่อยู่เลยหก
ไหนนุอยู่ไหน
มันนอน
อื้อคืออยู่ มองสวรรค์เพื่อน
โอ้ก็
เปิดเข้าไปโลด
เนาะเกลียดทำไมเนี่ย
กว้างมากเลยภาษา
ผู้ใดมาเขานำทางผู้ใดมา มาอะไร
พูดห้องนอนผู้บาวสีชมพูโอเตียง
นำทางเขามาเขามาหอด
ป้าหวานแหวว
ไปส่องมึงดูนะ
โอ้โห
เดี๋ยวไปส่องมึงเด้
ไปส่องมึงสิปะ
มุกมุก
เฮ้ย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 
ห้องเลย
อะไรทำไมปิดเร็วจังเลย
ปิด
มันไม่เป็นของข่อยข่อยเลยปิดไว้
เฮ้อ
มันของข่อยข่อยเลยปิดไว้
ขึ้นไปนอนซะ
เอาคือมาถือว่า
ห้องเพื่อนมนมนอมยึดแล้ว
อ้าวคนเก่งเนาะ
ร้านเสื้องผู้สาวกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ย
มาจัวเด้อ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้ว
มา
ยัง
ก็ซื้อส้มตำให้นายอมกับน้ำมนต์
เรามาเต็ม
คนเก่งไม่มีทางหลง
มาได้ใส่อีกอันนี้
เขาส่งเขา
บ่ไปแอนไปแอนคอรถกันสั่น
เขาส่งมาไทยบ่
แม่น
มันพ่อเขาจะว่าเขามาแม่งมันจะถือคันได้
ข่อยสายรายงานข่าวเด้
นั่นจังสันตัวสาย
บอก มันจะมันเป็นไว้ใจ
สาย
สาย
ได้มันเป็นสายลับ
สาย
ข่อยเป็นผู้ส่งข่าวเด้
นะ
แต่ว่าเขามาห่อนนี่บ่รู้เด้
โอ้โหโตด้วยว่าเอาเสียงรถไฟว่าเสียงเสียงตัวเอ็นคือบ่แมน
เจ้าอยู่ไสสั่น
ฮะ
นั่งอยู่นี่ล่ะ
อยู่ในห้องคือกัน
ในเฮือนในห้องว่ะ
นั่งอยู่นี่ล่ะ
นั่งอยู่นี่
อ้าว
โอ้ย
อ้าว
หลงพระเจ้าอยู่สิเลยเด้อเดี๋ยวนี้
อยู่ในห้องว่าสั้น
อันแล้วแล้วอันอันอันนึงก็อันเซเมอร์
โอ้เป็นอัลไซเมอร์
ก็ได้ถามหาแล้วใช่ไหมก็จำผัวบ่ได้จักหน่อยเลย
เออ
เอ
เอาแล้ว
นี่นะหอยมันก็เข้าห้องน้ำเพิ่งแทนภูเขานะฮะ
มาหอดเลย
จัก
มาหอดจักนาทีเลย
มีได้คลิปน้ำมูละ หกนาทีแล้วนี่
หกนาทีแล้ว
ก็บ่ห้องเขามาแต่โดนวะ
ว้ายเขาจนสิจบแล้วนั่นน่ะ
ปาดหกนาทีกว่าก็ได้ซื้อยังบ่หอดนาทีอยู่
แม่กับว่าในหอดเลยเข้ามากกันเลยสี่นาทีนั่น
เอาคือซาเทมแท้
ข่อยยังกับ หังกับครึ่งนาที
ไปเล่นไปเอาโทรศัพท์เนาะ
บ่
สร้างมาพี่น้อง
ใช่ เอ้ยแอนอยู่สิเลยเนาะ
มาสิทายหยังบัดเนี่ย มาสิทายหยัง
การย่างเลาะนำมันนี่แหละ
บ่ผ้า ผ้าส้มสวนดอกไม้บ่
นั่งแล้วนะคะทุกคน
ไปไปแนะนำไปเจ้าเจ้าของบ้านนะ
ฮะ
โอ
เจ้าข้องบ้าน
พาแอดมิน
เจ้าของบ้าน
คุณเด้เจ้าของบ้านจะปลูกดอกไม้ไว้หลายเอาลองคิดแล้วบ่ขึ้นนั่งกจ้องเลยเนี่ย
ยังบ่มาเนาะสิอ้อมเบิดตรง
ถ้าลงตอนเมื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาบางเยี่ยมมาลงจะคลิปแล้ว
ของไผนี่
กินบ่
คลิปนึงก็ยังบ่แล้วอยู่ตอนนี้
ศูนย์คลิป
ได้สอง
นะหนู
เอาไปกินอยู่
นาที
นี่เดี๋ยวไว้ไส้ไงลงกันไปไหมนี่
ปุ่นตำบักหุ่งน่ะ
เอาลงทายไว้
ห้อยนาทีละ10บาท
ได้
สองสามนาทีก็ลงกับซ่องหน่อยๆ
น่ะนาทีละสิบบาทกูบัดนี้
เขาเอาหน้าที่ละสิบบาทบาทนี่
อืมบ่ได้ลงคักๆบัดนี้
แซ่แซ่ซ่องแซ่ซ่องแอนเพราะมันติงกันมากก็เลยเห็น
แซ่เขาแน่
แซ่เขาแน่ว่าสันว่า
สาบคลิปแล้ววันนี้นะ
อ้าวหายแอดมินมา
แชร์ให้แหน่เด้อลงซะก่อนหักคลิปนึงก็ยังบ่แล้วอยู่ตอนนี้นะ
ได้สองนาทีคลิป
ช่วยๆกันนะคะทุกคน
เอาของมาขายเอาของมาขาย
เอาของมาขายเอาของมา
เด้
เขาขายจนได้แล้วลุงพันธุ์
ขาย
อยู่หลังรถพูน
ได้หนึ่งแล้ว
เอาเบิร์ดละเด้อ
ทิมหดหมวกทิมหัวนะ
เบิ่งพาเราขายแน่
นั่นนะบ่ขายเดี๋ยวลุงพันธุ์นะ
ทำไมไม่ขายเพิ่งได้ลุงพันธุ์ขาย
นุ
เอา
นะนุ
บ่ได้น้ำเขาจักโผเลย
ให้เราขายซะเราให้เราได้ซะ
โอ้ย
อืมเราขายเบิร์ดทุกโปรเลยเด้อเราขาย
เห็นนะ
ให้เราขายซะให้เราได้ซะ
โอ้ยบับบึมบับเรา
ได้ทุกโปร
ข่อยบ่ได้แล้วให้เราได้ซะ
ได้ทุกโปรเลย
ได้ทั้งโปรทั้งทั้งโปรครีมทั้งโปรเซรั่ม
เต็มที่ปล่อยโอกาสคือแอดมินมาก็เลยปล่อยโอกาสให้มีการไลฟ์สดได้
อืม
ทั้งขายของ ตอนข่อยมามันเหลือสิบเจ็ดสุดตอนข่อยมา
ก็
บ่
มาหอดแอดมินมาหมดแล้วครับป้าว่าสันนะก็มีโปร
อืม
มันมา
ตัวอื่นด้วย มีเซรั่มมีครีมที่ขายได้เพิ่ม
ข่อยก็สิบ่ฟุกได้จักโปได้บ่มื้อนี้
อืม
ตึงเหลีย
เขายังสิถาฟุกอยู่บ่
ข่อยก็ขายอยู่ได้มื้อนี่นั่น
บ่
โอ้ย
ไม่มีเลยนะ
เด้ อ
ไม่มีเลยนะ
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 ข่อยก็ขายอยู่ข่อยก็
ไม่มีเลยนะไม่มีนะ
ไม่มีเลยนะ
ข่อยก็เว้าขายอยู่ในคลิปนั่น
ไม่มีเลยนะ
บ่เชื่อไปเบิ่ง
เขาต้องฟังกันว่าไม่มีเลยนะว่าสันว่า
โอ้ยเขา
อ่าน
ยังเขาเจ้ายังบ่สั่ง
แม่นบอก
ข่อยโทรรอส่งสัญญาณอยู่โทรสั่งเลยครับเขาสิว่า
เหรอ
เอ้ย
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็มาลาป้าแตนก่อนนะคะก่อนจะกลับบ้านเนาะเดี๋ยวฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
บ่แน่แล้วข่อยอาจสิ ทำท่าเขาไปสั่งของเขาได้ละให้ ละให้ค่าคอมเจ้าของเอง
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าข่อยโทร.